เมื่อวานก็ไม่ รู้เหมือนกัน
ไม่พี่
ตู่เมื่อวานเจอไหมเขามาตรวจเบียร์ช้างไหมเมื่อวาน
ไม่เห็นนะ
น้องชื่ออะไร
ชื่อตู่พี่
เมื่อวานตู่อยู่
8:30ถึง 2 ทุ่ม ท่านที่จำได้ไม่ได้ปั๊มตาว่ามาตรวจสินค้าอะไร
อ๋อไม่มีของซับบริษัทเลยใช่ไหม
ครับ
ดีครับคุณหนุ่มครับ
อ๋อจำผมได้ด้วย
โอ้โห
ผมนึกว่าจะลืมกันไปซะแล้ว
ไม่ได้ลืมหรอก
มาเข้ามาไหมรอบเมื่อวาน
เดี๋ยวแป๊บ แป้ง มีเบียร์ช้างเขามาเช็คไหม ไม่มีเลยอ่ะ เดือนหนึ่งอ่ะเข้ามาตรวจกี่ครั้ง
แล้วก็มีมาคนใหม่ มีอยู่คนหนึ่งเป็นอาทิตย์แล้วแหละเคยเห็นเหมือนกันเขาบอกมาเช็คของช้างเคยถามเขาว่าเออได้ข่าวว่าไอ้เราจะขึ้นอะไรกันเขาบอกไม่รู้2 อาทิตย์ได้
เมื่อวานเนี่ยเห็นไหมฮะ
เมื่อวานถ้าตอนช่วงเช้า ผมไม่เห็น
นึง
แต่ละครั้งนี่แหละประมาณนี้เห็นบ่อยอยู่
อืม
ก็จะมา
ได้
น่าจะบวมๆหน่อยคนผมจะสั้นๆเขาก็มาเช็คดูเบียร์ว่ามันมีแพนแกรมไหมเกือบ15 นาที
ครั้งสุดท้ายมาผู้จัดการเห็นเมื่อไหร่ครับ
ประมาณ2 วันนะ
วันนี้วันพฤหัส
ไม่เคยนานแล้วนะ เมื่อก่อนหนูเคยอยู่ พักหลังไม่ค่อย
ไอ้ที่เคยในหน้าตาเป็นไงฮะที่เคยเห็น
ผู้ชายอะเนาะเมื่อก่อนอ่ะผู้ชายเนาะได้เนาะ
เหรอ ครับ
นั่นแหละค่ะแล้วก็นานแล้วแหละไม่เคยเห็นแล้ว
นานแล้ว
เคยเห็นพนักงานของเบียร์ช้างเข้ามาบ้างไหมฮะ
ไม่เห็น
เมื่อวานมีบ้างไหมไม่มี
เมื่อวานไม่มีครับ ไม่เคยเห็นนะ
ไม่มีใครมาขอสแตมป์อะไรไม่มี
ไม่มีอะครับ
ไม่มีเนาะ มาถามหนูดีกว่าหนูชื่ออะไรคะ
สิรินทิพย์
ศิรินทิพย์เนาะเป็น
พาร์ทไทม์
พาร์ทไทม์อยู่สาขานี้นานยังคะ
นานแล้วค่ะ
ถามหน่อยสิว่ามีพนักงานของเบียร์ช้างเข้ามาเช็คสินค้าบ้างไหมหนูเคยเห็นเขาบ้างไหมคะ
เคยเห็นอยู่ครั้งหนึ่งพี่
นานหรือยัง
น่าจะเป็น2 อาทิตย์แล้วอ่ะที่เขามา
2 อาทิตย์แล้วใช่ไหม
เขายังมาบอกผู้จัดถามผู้จัดการอยู่เลยว่าที่นี่ไม่ได้ขายน้ำเบียร์ช้างเหรอ
อ๋ออาทิตย์นี้
ไม่มีค่ะ
อาทิตย์นี้ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นไม่มีเลย
ไม่มีเลยไม่มีใครมาขอแต้มเติมอะไรหนูเลย
ไม่มีค่ะ
เป็นอะไรชื่อหนุ่ม
ใช่ฮะ
ที่เป็นอะไร
แล้ว
เป็นใหญ่เป็นโตแล้ว
เอาไป
ไม่ค่อยเห็นนะนานๆนะ
เราของเขาเมื่อวานเห็นไหม
เมื่อวาน
ไม่ค่อยเห็นนะคะไม่ค่อยเห็นหรอกเวลาเราก็ไม่ได้อยู่ตลอด
ไอตัวนี้เนี่ยร้านปรับอยู่แล้วหรือเปล่า
อันไหนคะ
ไอพวกเบียร์ช้างที่ปรับที่เรียงอย่างเงี้ย
เรียงอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
อ๋อเรียงอย่างนี้อยู่แล้วเนาะโอเคครับ แค่นี้แหละขอบคุณมาก อยากรู้แค่นี้
อยากรู้แค่นี้
น้องครับผู้จัดการอยู่ไหมครับ
แม่พี่เขาถามผู้จัดการ
ผู้จัดการอยู่ไหมครับ ผู้ช่วยอยู่ไหม หนูผู้ช่วยหนูผู้ช่วยกันดึก
ค่ะ
เวลาตอนกลางวันเนี่ยหนูกลับบ้านกี่ประมาณกี่โมง เที่ยงปะ เหรออ่ะโอเคถ้าหนูกลับเที่ยงก็พอจะได้คือจะมาสอบถามว่าที่นี่เนี่ยมีพนักงานของเบียร์ช้าง thaibev เข้ามาเช็คสินค้าบ้างไหม
มาเมื่อวาน
เขามาทำอะไรบ้างฮะเขามาเจอกับหนูเลยใช่ไหม
ก็เขามาถึงเขาก็สวัสดีเขาก็ไปเช็คของ
ไปเช็คของ
ไปดูของของเขา
ครับ
บางทีก็มาให้ปั๊มตาร้านอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เขาเข้ามาในร้านนานไหมหนูดำ
3 ถึง 5ประมาณเนี้ย
3 ถึง 5 นาที
ก็ไม่
อ๋อ
นานค่ะส่วนใหญ่เช็คของไม่ค่อยมีใครนาน
ไม่แล้วเขาไม่ขอปรับเปลือกอะไรบ้างเลยเหรอขอปรับเบียร์พื้นที่เบียร์ช้างเขาไม่มาคุยขอหนูบ้างไหม
ขอปรับ ไม่ค่ะ
ได้
ส่วนมากหนูเจอแต่สิงห์อ่ะ สิงห์หนูจะเจอประจำหนูก็จะแซวกันเล่นกับเขาก็จะแซวเล่นส่วนมากที่หนูเจอนะแต่ว่าช้างนี่หนูไม่เคยเห็นอ่ะถ้าถามหนูนะ
ส่วนมาก เออ อ๋อ
แต่เมื่อวานหนูไม่แน่ใจไงแต่ส่วนมากจะมีแต่สิงห์เขาเข้ามาเขาก็จะถามว่าไอ้เนี่ยเออขายดีไหมอะไรไหมค่ะ
อ๋อ โอเคโอเค ได้ได้ได้
ก็เหมือนพวกนัดมิวเข้ามาอย่างเงี้ยตัวนี้นะคะผมว่าน่าจะสั่งมาขายอะไรเงี้ยเขาก็จะเอาของมาให้เรารหัสให้เราหนูก็จะสั่งให้
อืม อืม อืม
อืม
ได้
สินค้ามันขึ้นอยู่กับคนนำเสนอนะบางทีเราก็ไม่รู้ไง
ใช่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 
อืมแต่ส่วนมากสิ่งเขาเข้ามาเขาจะมาคุยด้วย
อืม
ว่าอันนี้ขยายเฟสให้พี่ได้ไหมเห็นมันเล่นรายการนะอะไรเงี้ยเออถ้าเข้ามาอย่างเงี้ยหนูจะโอเคเลยแต่ถ้าถามว่าช้าหนูไม่เคยเจออะพี่
อ๋อโอเค อ๋อโอเค
มีแต่สิงห์ค่ะ
โอ
ทำงานสบายสบายสบาย
เบียร์ช้างนี่
เนาะ
เกี่ยวกับพวกโออิชิด้วยหรือเปล่า
ใช่
อ่า
มีเข้ามา
มีค่ะ
หนูเห็นเขาสุดท้ายเมื่อไหร่คะ
ประมาณ2 อาทิตย์แล้วที่ไม่เห็น
ประมาณ2 อาทิตย์แล้วที่ไม่เห็น
มีเข้ามาอยู่เป็นผู้ชายอ่ะ แต่หนูจำวันไม่ได้ก่อนเขาจะเข้ามาเช็คของเขาขออนุญาตขอเช็คสินค้านะครับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตัว เล็กๆอะค่ะ
ตัวเล็ก
ค่ะ ของมันมีอีกคนหนึ่งอะที่มาเช็คเหล้าด้วยแต่ของพี่ไม่มีเหล้าใช่ไหม
ๆของพี่มีเหล้าเอาครับ
เพราะว่ามันมีเช็คเหล้าพวกข้างหลังด้วยอะค่ะสินค้าเขาขายแล้วเขาฝากผู้จัดการสั่งเข้ามาค่ะ
อืมแล้วเขาฝากอะไรหนู
มีพวก มี Black มี Red มี Hundred
แต่ที่หนูพูดมาเนี่ยไม่มีบริษัทพี่เลยนะแต่ว่าเบียร์ช้าง
ปรับพื้นที่วางอะเหรอคะไม่มีค่ะมีแต่พวกอิชิตันที่มาขอสลับที่วางกันก็คือเราจัดยังไงก็จัดอย่างนั้นไม่ได้บอกว่าผมขอขยายเฟสหรือว่าจัดที่วางเรียงใหม่ให้ได้ไหมครับไม่มี